สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้มาในเรื่องของจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค้างเอาไว้ที่เราทำเอาไว้วันนั้นนะคะ ก็คือมีจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว มีน้ำตาล มีนมเปรี้ยวใส่เอาไว้ก็จะมีน้ำซาวข้าวที่ปริมาณพอเพียงสองขวดนี้ นะคะ ก็เหลือพื้นที่เอาไว้ให้ จุลินทรีย์ได้ทำงานด้านบนด้วยนะคะ อันนี้ อ่าเสร็จแล้วก็จะมีตัวที่ น้ำซาวข้าว มีไม่เต็มขวดนะคะ มีปริมาณเล็กน้อยแล้วเราทำเอาไว้ก็จะมีใส่น้ำตาลกับนมเปรี้ยวเอาไว้แล้วตัวนี้นะคะ ก็คือขวดนี้ อ่ะขวดนี้ นะคะ ทีนี้ในแต่ละวันถ้าเพื่อนๆนะคะ มีน้ำซาวข้าวอยู่ ก็ให้นำมาเติมได้นะคะ วันละเล็กละน้อยก็วันนี้นะคะ ก็วันนี้ได้หุงข้าวลักษณะนี้ อ่าเราก็สามารถนำน้ำซาวข้าวมาเติมในขวดนี้ ได้เลยนะคะ ก็ วันนี้น่าจะ เนี่ยน้ำซาวข้าวนะคะ เราสามารถนำมาเติมได้นะคะ ถ้าไม่ไม่พอในครั้งเดียวก็นำเติมลงไปเม็ดข้าวร่วงลงก็ไม่เป็นไรนะคะ ตัวนี้ก็ ใส่เติมได้เลย อ่าเวลาเราคลายฝานะคะ ตัวนี้ก็จะมีแรงดันแก๊สเกิดขึ้นเล็กน้อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรตัวนี้หมั่นคลายฝาในช่วงแรกๆนะคะ เพราะว่าเขาจะมีแก๊สเกิดขึ้นนะคะ เติมลงไปค่ะ เนี่ย ก็เติมลงไปแบบนี้ได้เลย เพราะว่าน้ำตาลกับนมเปรี้ยวเราก็ได้ใส่เอาไว้แล้วนะคะ อ่าเกือบพอนะคะ แต่ยังไม่พอวันพรุ่งนี้ ก็น่าจะเติมอีกหน่อยนะคะ ถึงขนาดนี้ อ่าวันพรุ่งนี้ก็นำมาเติมอีกเป็นลักษณะนี้เรื่อยไปนะคะ การทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวหากในแต่ละวันนะคะ เพื่อนๆยังไม่พอก็ให้ใส่เติมเอาไว้ ทีนี้ถ้าหากเราจะนำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวไปใช้ประโยชน์ในการลดลาดห้องน้ำนะคะ ขัดห้องน้ำตัวนี้ราดเอาไว้ประมาณห้านาทีแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดเขาก็จะ ขจัดคราบไขมัน ขจัดคราบในห้องน้ำได้ ตัวนี้ก็ใครมีมะนาวมะกรูด ตัวนี้เป็นมะกรูดนะคะ มะกรูดที่ใส่เอาไว้ มะนาวมะกรูด เพราะว่าเขาจะมีรสเปรี้ยวนะคะ ในมะกรูดถ้าใครไม่มีมะกรูดก็ใช้มะนาวรสเปรี้ยว แล้วก็จะมีสารระเหยจาก ผิวมะนาวมะกรูดนะคะ ด้านนอกตัวนี้ก็ช่วยนะคะในการ ขจัดคราบต่างๆในห้องน้ำได้ หั่นเป็นชิ้นแล้วเติมลงไปได้นะคะ อ่ะก็ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะตัวนี้ ก็ให้สามารถใส่เข้าไปตรงปากขวดได้นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ สูตรนี้ก็ดีมากๆนะคะ ในการที่จะไปล้างห้องน้ำ ขัดห้องน้ำ ความเป็นกรดในมะนาวนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้ อ่า ลองใส่ลงไปนะคะ มีมากใส่มาก มีน้อยใส่น้อย เติมลงไปแบบนี้ อ่ะ เติมลงไปค่ะก็น่าจะพอดีนะคะ เพราะว่าน้ำซาวข้าว เราไม่ต้องเติมอีกแล้ว ก็คือใส่ ตัวมะนาว ชิ้นมะนาวลงไป ให้พอดี ให้เหลือพื้นที่เอาไว้สักประมาณ ประมาณนี้นะคะ เพื่อให้จุลินทรีย์ทำงานนะคะ เติมลงไปเลยค่ะ ที่เหลือก็หั่นให้หมด บ้านเรามีเยอะนะคะ มะนาว มะกรูดพวกนี้นำมาใช้ประโยชน์นะคะ เจียดเวลาว่างสักนิดนึง ทำไว้ใช้เองนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย อ่ะแค่นี้ก็พอดีแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือก็ให้จุลินทรีย์ได้ทำงานนะคะ สำหรับ จุลินทรีย์ขวดนี้หากเป็นแล้วประโยชน์ในการล้างถ้วยล้างจาน ล้างห้องน้ำขัดห้องน้ำขัดพื้นถูพื้นได้เลยนะคะเพื่อนๆสำหรับตัวนี้ขยัน คลายฝานิดนึง คลายฝาทุกวัน เขย่าแล้วคลายฝาในช่วงแรกๆนะคะ ในช่วงสัปดาห์แรกแก๊สแรงดันเขาจะเยอะมากต้องหมั่นคลายฝาเมื่อจุลินทรีย์ย่อยสลาย น้ำซาวข้าวย่อยสลายมะนาวย่อยสลายในนี้เป็นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้แรงดันเขาจะลดน้อยลงการ คลายฝานะคะ ก็จะค่อยห่างๆไปนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็คงเป็นประโยชน์นะคะ มาทำให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้เมื่อจุลินทรีย์ตัวนี้ครบหนึ่งเดือนก็จะมาล้างถ้วยล้างจานล้างห้องน้ำขัดพื้นให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ